อง ลูกเต้าหลานเหลน ก็มาอยู่ท่ารับเอาขวัญเจ้าเมื่อยามมา ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ในยานน้ำ ในเถื่อนธรรมและวังป่า ขวัญเจ้า อย่าไปอยู่กับนาคาและเสือหวย ที่เหวลิงโชยมอนพาจันทร์ขวัญเจ้า อย่าไปอยู่ที่ดงดำกลางเถื่อนกว้าง แถมและจ้างหมู่พงดง ขวัญเจ้า อย่าไปลงแอวเล่น ในประเทศของเมืองไกล บ่ใจเหมือนมหานาคาลีใจใหญ่กว้าง ดูทางสร้างบารมี ฮือมาอยู่สวัสดีเหลือกว่าเก่าฮืออายุเตียงเต้าตีกา ตั้งแต่นี้ไปเมื่อนา ท่านเสียก็เฮือท่านได้ ท่านไล่ก็เฮือท่านมี สามสิบสองควรเจ้าจงมา ฮือมาบัดนี้นา อาหารลามีหลายสิ่ง มีตั้งไก่ต้มและปลามัน มีตั้งกล้วยจันทร์และกล้วยตีบ ลูกบริบสุกหวานมีตั้งข้าวต้ม ข้าวหนมเจียจานด้วยน้ำเพิงน้ำอ้อย หวานจะจ้อยเอาใจสามสิบสองควรเจ้าจงมา ฮือมาอยู่มันยืนยาวเตียงเต้า กับตนตัวแห่งเจ้า ได้ร้อยสาวขวบเข้าพระวัสสา นั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีแดเตอ ทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิ วินาศสันตุจเตสสาสยสิทธิทานังลาปังโสธิปาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภกังบุตรีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต